สวัสดีเสีย ลมอะไรหอบมาแล้วนะต้องการใช้อะไรผมหรือเปล่า
หูตาไวดีดิอาเอลสุก็เรื่องธุรกิจแหละอ้วอยากให้ลือไปเก็บคงนึงให้อ้วหน่อย
ถึงขั้นที่เสียต้องลงมาเองเลยอ่ะคนนั้นใครเหรอ
อีเจยุ้ยหน้าเลือกว่ายึงตังมัง5 บักตองนี้อ้วเป็นหนี้มัง50 ล้านเก็บมังให้อ้วหน่อย
ไม่ใช่เรื่องยากเลยเฮียแต่ส่วนแบ่งผมล่ะ
อีเจยุ้ยมังมีสักสิงบาบัง3,000ลังๆเดี๋ยวอ้วแบ่งให้ลือเท่าๆกันเลยเอาไป3,000พอ
โอ้ยเสีย 3,000 เองไม่น้อยไปหน่อยเหรอ
งั้นเอาไป3,020 บักแถงชุกโกโกวาให้1 ตัว
โอเคผมรับยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์แผนการลับเด็ดหัวอียุย
กูว่าไม่น่าจะเข้าท่ามือสังหารที่รับตังค์ 3,020 แทนชุกโกโกวา1 ตัว
เคยได้ยินคำนี้ไหมไม่เลือกงานไม่ยากจนน่ะและสำหรับใครต้องการจะเติมเกมก็นี่เลยเพจพ่อมด
โอ้ขายของซะด้วย
Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยเพราะใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่าง ถูกกว่าเติมเองแบบ 100%แถมเปิด 24 ชั่วโมงด้วยนะ
มาก็ให้ไม่เลือกงานจริงๆด้วย
นี่อาเอลสุเอ็งอย่าลืมนะว่าพวกมันมีบริการเยอะแยะเลย
โหวางใจเธอเสียเรื่องนั้นน่ะไม่ขนามือผมหรอกหัวเจยุ้ยอ่ะยังไงอ่ะเสียก็ต้องได้แบบ 100% ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนไว้ใจผมคนนี้ก็พอโอ๊ยโอ๊ย
นี่ไงค่ะนี่ไงค่ะส้นสูง sniper you know
อย่ามาดูถูกกันนะเจยุ้ยเฮ้ยอ้าว
ฟิกกาข้ามกำแพง
คลิปหรอกเหรอเนี่ยโทษทีผมตาถั่วเฮ้อคราวนี้ไม่พลาดได้เจยุ้ยอ้าว
ไปแล้วค่ะ ไว้ ขอโทษทีนะอาเอลสุเมื่อกี้ลือใช้ตาหรือตาตุงในกลางซุงวะ
โอ้ยเสียไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอก่อนจะถึงตัวบอสอ่ะต้องเคลียร์ไอ้พวกบริการให้หมดก่อน
อ๋อที่ลือแถมาก็มีเหตุผล
นี่เสียเคยได้ยินคำนี้ไหมว่าการที่เราจะล่อมังกรออกมาได้แล้วต้องสร้างสถานการณ์
และลือจะสร้างสถานการณ์ทำไมว่ามังกรก็อยู่ต่อหน้าลือก็ล่อมั่งเลยเป็นไง
ว่างๆก็กินปลาบ้างนะเสียไอ้คำว่ามังกรเนี่ยคือไอ้เจ๊ยุ้ยเราต้องสร้างสถานการณ์ล่อไอ้เจ๊ยุ้ยออกมาไงเสียเดี๋ยวมันก็มาเนี่ยนั่นไง
ทำอะไรกันเสียงดังเหรอ
มาแล้วผมไม่พลาดนะเสียไว้ใจผมได้เลยอ้าว
อีเจยุ้ยอยู่ตรงๆมึงทรงขวาหาพ่อ
เสียจำคำที่ผมบอกได้ไหมก่อนจะล่อมังกรน่ะแล้วต้องเก็บบอดี้การ์ดมันก่อนเข้าใจผมไม่เสีย
จริงค่ะ และว่ามีหนึ่งครั้งถังอีเจยุ้ยก็อยู่ตรงหน้ามึงไม่เก็บมึงให้เรียบร้อยเลยวะ
มันก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปสิเสียค่อยๆดันพื้นที่ไปเอาป้อมพวกมันแล้วค่อยไหลไปสิเสียไปทำอะไรใจร้อนแบบนั้นได้ที่ไหนอะฮะ
ไม่แปลกแหละว่ามีแผงสังรองไว้ได้จ้างนักมวยไว้คงหนึ่งละรับรองงานนี้ไม่พลาด
อ้าวเสียทำแบบนี้ได้ไงอ่ะก็เสียจ้างผมมาให้เก็บเจยุ้ยแล้วนี่นะแล้วไปจ้างนักฆ่าคนอื่นแบบเนี้ยโอ้ยมันเกินไป
โอ้ดกที่อ้วลึงบอกมันไม่ใช่นักฆ่าอ้วเพิ่งไปลักมังมาจากสีทางยาเมื่อเช้านี้
มากเอ้ยมันหยามเกียรติกันเกินไปข้านี่มือปืนระดับพระกาฬมันไม่ได้ความสนใจมันไปจ้างคนงานมาจากศรีธัญญาไม่ทนแล้วโว้ย
โอเมกาเกี่ยวอะไรโอเมกา
ไอ้หนูนี่มันใครเนี่ยหนูกลับบ้านไปแถวนี้ไม่ใช่สนามเด็กเล่นนะเฮ้ย
โอ๊ย โอ้โหผงเง่งเลยนี่อาเอลสุเลือกควงระวังไว้นะอีเจยุยมีบริกากเป็นเหล็กคงหนึ่งชื่ออาหยางพ่อเก่งเล่ถือผู้กลางวังจ้างด้วยเงิน20 บาทต่อปี
กูควรตกใจอะไรก่อนระหว่างเด็กถือพู่กันกับมันจ้างด้วยเงิน20 บาทต่อปีเนี่ยฮะ
เป็นทางมาลาของอียุยน่าเลือกแหละเนี่ยกูสั่งเก็กมังเพราะมาม่าถุงหนึ่งเนี่ย ย่า เฮ้ยเดี๋ยว
เอาละเสียงานคืบหน้าแล้วตอนนี้ผมดันมาถึงป้อมสองฝ่ายตรงข้ามแล้วอีเจยุ้ยเนี่ยอยู่ไม่ห่างไกลจากมือผมเลยเสียไว้ใจผมได้เลยโอ้ยไอ้นี่อะไรเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย
โอ้ เมกา
นี่ไง
นักฆ่ากันหรือกลัวที่ไหนอ่ะ
ก็รับไปสิ
โอ้ยหยานไปเลยหยานใครทำอะไร
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว ป้องแดงป้องแดง ป้องแดงป้องแดง ป้องแดงจ้าป้องแดงแต่ลือไม่ต้องกังวลแบหรอกอาเอลโซว่าก็ยังมีนักข่าหนึ่งคงนี่เพิ่งลักมาจากแดงสว่างเลยชื่ออาเลกเตอร์บอกเลยระดับนี้จักอยู่มากเลย
ล็อกเล ย
เอาเสียแล้วถ้ามันหมดล็อกแล้วอ่ะ
ก็ไม่ตังอะไรจากอาหารปลาสวายเท่าไหร่อ่ะ
ขอโทษนะเสียแล้วมึงจ้างมาทำหอกอะไรเนี่ย
ก็วังนั้นอ่ะว่าจะไปให้อาหารปลาสวายแต่ไปเจอมังเข้าก็เลยเอาเงินที่เสียอาหารปลาสวายนั่นแหละมาจ้างมัง
นี่เสียขอถามอะไรสักอย่างหน่อยสิได้จ้างใครแปลกๆอีกไหม
อ๋อว่าไม่เลยจ้างเปลี่ยน
แล้วนี่คืออะไรวะเสีย
ทกทีก็วังนังอัวเพิ่งออกมาจากผักแล้วเห็นอาช้างเนี่ยเมาแปลงมาเลยอัวเล็กจ้างด้วยต้มเลือดหมูหนึ่งถ้วยให้มาทางงานด้วยกัน
เดี๋ยวไอ้เสียกูควรตกใจอะไรเนี่ยระหว่างช้างเข้าผับกับจ้างช้างด้วยต้มเลือดหมูเนี่ย
มันถึงเวลาแล้วเสียคราวนี้แหละผมจะเก็บเจยุ้ยให้เสียเองยิงเจยุ้ยมึงไม่รอดแน่ยิง
โอ้
ยิง ยิง ยิงเรียบร้อยเสียเจยุ้ยตายแล้ว
ประทางทองได้อาเอลสูนี่ตามึงมีปัญหาป่ะเนี่ยมึงยิงป้องป้องมึงแค่โอเมก้าทั้งลุงเลยนะน่ะ
โอ้เสียไม่ต้องห่วงหรอกเสียคนระดับผมอ่ะ
โอ
ไม่มีทางพลาดซ้ำสองแน่นอนเนี่ยผมยิงแบบโป้งโป้งโป้งเลยเสียคราวเนี้ยไม่มีซูมมีแต่ยิงปกติเลยเสียโป้ง
เมกา โอเมกาลู โอเมกา
โป้ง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 เรียบร้อยเสียอียุ้ยตายแล้ว
โอเม กา โอเคว่าเข้าใจลือละยิงป้องป้องป้องคงอย่างลือไม่มีทางภาคสังสองแต่ถ้าไปโรงเรียนนี่มึงสังชังแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้แค่มุกเฉยๆนะเสียคนระดับโอ้บักกันนี่แหมฮะมึงจะหนีไปไหนล่ะเฮ้ยยิง
เที่ยวไว้ใส่น้ำ ไปละโอ้ย โอ้ย
ยิง ยิง
ย่า
กวนตรีนดีนะ
โอ้หัวอ้วจะปวกนี่กูตั้งมือปึงระดับภาคกลางมาให้มึงซุงแข่งกับมังยิงแข่งกันไปเลยมึงดังตีเป็นยองเลยไอ้สัส
ไม่เสียนั่นไม่ใช่กฎของผม
โอ เม
กฎของผมก็คือ skill ซูมเนี่ยมีไว้แค่เคลียร์ creep เท่านั้นละเสียดอกเนี่ยไม่พลาดอีเจยุ้ยตายแน่นอนเสียเรียบร้อย
กูอีกแล้วโอเมกากูจะบอกหัวกับมึงจริงๆเอลสุกูใช้นักมวยปัญญาอ่องไปฆ่าก็ยังได้เลย เอามังได้จริงเว้ย
ศึกใหญ่ครั้งนี้ผมไม่พลาดแน่นอนเสียยังไงเจยุ้ยมันก็ต้องตายด้วยน้ำมือของผมผมจะไม่ให้ใครมา
อย่า ไปละ ไปละ
last shot หรือจัดการมันได้ถ้าไม่ใช่ผมหรอกเสีย
ส้นสูง sniper โอ้หัวกูจะปวกตัวมึงมีปึงสนายที่สูงได้3-4 กิโลอียุ้ยมึงมีแค่ส้นสูงมึงแพ้มังฮัลโหล
คราวก่อนน่ะผมแค่โดนลอบโจมตีเฉยเสียแต่คราวนี้ผมต้องการคนที่ยืนหน้าให้ก็อตสเลเยอร์15 นาทีเกิดแล้วยังไงชัยชนะแล้วก็หัวยุ้ยต้องเป็ด <laughs> ต้องเป็ด
ไอ้ปิ้วไหวจะตายนะ
มากเลยภาคจนลิ้นรัว
เนี่ย
ปิ้วไหวเดี๋ยวอะ
ต้องไปตกเป็นของเราแน่นอนเสีย
ล็อกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็น
ยังไม่ตายย่ากูตายก็ได้นักรบสังหารเลยก็ส้นสูง
เรียบร้อยเสีย
sniper นี่เอลโซบางครั้งอัวก็คิดนะว่ากูจ้างมึงมาให้เก็กมังหรือกูจ้างมึงมาให้มังเกก
ไว้ใจผมเถอะเสียมันจะไม่มีพลาดรอบที่3แน่นอน
กูไม่มีอะไรต้องไว้ใจมึงนั่งมวยปังยาอ่องก็ขายเจยุ้ยได้ไอ้ของที่กูจ้างด้วยหางปลาสวายมันก็ทางได้ไอ้ช้างที่กูจ้างด้วยตรงเลือกหมูมันก็ยังทางได้เลย
คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนเสียไว้ใจผมได้เลยตอนนี้ผมได้คอนแล้วชัยชนะแล้วก็หวยเจยุ้ยตกเป็นของเรามากกว่า 50% เลยเสีย
ซุง
นี่ไงเอา
ยิงสังสี่ตัวซุงไม่โดงมึงซุงดงแบคทีเรียหนังตากูจะไหล
ไม่ต้องห่วงหรอกเสียรอบนี้ผมจะทำงานกันเป็นทีมผมจะให้ไอ้คนที่เสียจ้างด้วยหารปลาสวายเนี่ยเข้าไปล็อกก่อนแล้วผมจะซูมเข้าไปตรง
ล็อก
เลย
เอาแม่งเลยซูมหลุด
โอ้โห
เจยุ้ยเสร็จโอ้โห
ไปแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรเสียพลาดรอบนี้เราก็ยังมีอีกรอบหนึ่ง
นี่ไง อ๋อโอ้โหใครซูมกูวะ
เป็นไงล่ะเสียเจอผมซูมเข้าไปเมื่อกี้อีเจยุ้ยเกือบตายขอแค่อีกรอบหนึ่งอีกรอบเดียวเท่านั้นรับรองหัวเจยุ้ยตกเป็นของเสียแน่นอนขอแค่ได้ซูมอีกรอบหนึ่งนะเสียแป๊บนึงนะผมขอจัดการให้บอดี้การ์ดพวกนี้ก่อนเยอะ
ย่า โอ๊ย โดนล็อก ย่า ย่า โอ๊ย ป้องเองย่า
นี่ไงรอบเดียวเท่านั้นเสียเหลือแค่เจยุ้ยเดียวไม่พลาดแน่นอนคนอย่างผมไม่มีทางพลาดรอบ3เสียจำไว้ผมไม่มีทางพลาดรอบที่3
ส้นสูง โอเคโอเคว่าได้ยิงแบบนั้นหัวก็ชึ่งใจแต่เก่งมันจะจกของที่มึงจะจากกลางอียุยได้นะรีบโปรกเถอะยิงมันให้กูสักนักก็ยังดี
ไว้ใจผมเหอะเสียเกมมันจะจบแต่หัวยุ้ยต้องเป็นของเสีย
นี่ไงคะส้นสูง sniper โถ่ไอ้มือปึงสารยังเก่งจกแล้วกูจ้างมึงมาฆ่าบ้างมึงไปให้มันฆ่าอย่างเดียวเลยไม่ใช่ภาคโลกที่สามทุยทุยทุย
เอานะเสียถึงผมจะเก็บเจยุ้ยไม่ได้แต่ผมก็ยิงมันไปหลายดอกอยู่และที่สำคัญนะเราชนะในเกมนี้นะเสียเรามีอะไรให้ผิดหวังอ่ะ
ผิดหวังกูผิดหวังในตัวมึงมากๆกูจ้างมาสังสี่คงมึงเป็นอันดับหนึ่งกูจ้างเงิน2,020เอาชุกโกโกวาแต่งานนี้มึงเอาไปแค่ชุกโกโกวาที่เป็นผ้าขี้ริ้ว20 บาทกูก็จะไม่ให้มึงนักมวยปัญญาอ่องมันก็จักกังเจอยู่เลยไอ้ของที่กูจ้างด้วยหางปลาสวายมันก็จักกังเลยแม้แต่ช้างที่กูจ้างด้วยตรงเลือกหมูมันก็ยังจักกังเลยมึงมีปึงซาแนเป้ามึงจักกังใครไม่ไล่เลย
เดี๋ยวเสียฟังข้อเสนอผมอีกอย่างหนึ่งไหมล่ะ
ข้อเสนอมึงจะเสนออะไรกูมึงช่วยเสนอหน้าออกไปจากชีวิตกูได้ไหม
เสีย ถึงงานเนี้ยผมจะทำให้สำเร็จแต่เส้นสายผมเนี่ยเยอะ
เส้นสายมึงเยอะทางบ้านมึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเลยไง
แหมเสียอย่าติดตลกสิเดี๋ยวสักพักจะติดตีนนะเสีย
มึงจะว่ากับกูบ้าล่ะ sniper ที่ยิงใครไม่โดนกับหนังกระติกกูที่ลากหัวคมๆมาไม่รู้กี่ศพอะเอาเปล่า
ใจเย็นเสียผมมี contact คนคนหนึ่งเป็นนักลอบสังหารเหมือนผมนี่แหละแต่งานดีกว่าด้วยนะเสียสนใจปะล่ะ
โอเคเดี๋ยวกูให้โอกาสมึงดูสักครั้งเอาของแท็กมา
นักลอบสังหารคนนี้นะเสียเป็นผู้หญิงสวยเรื่องการเร้นลับซ่อนกายเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดสุดๆ
โอเคกูจะลองเชื่อมึงดูอีกสักครั้งงานนี้กูต้องการเป็นงานแบบเงียบเงียบ ซ่องเล้งไม่ให้ใครเห็นตัว แล้วไปจัดการอีเจยุ้ยให้เงียบที่สุดเข้าใจไหม
จัดไปเลยเสียคนนี้ไม่หวือหวาซ่อนเร้นได้ดีที่สุดแล้ว
Across thousands of worlds, my promise holds true.
แสงสีเสียง มังกรตัวบ้าลัง ไม่หวือหวาเลยบ้างไอ้สัส
โดเสียเนี่ยแหละกำลังพอดีไม่หวือหวาซ่อนเร้นเก่งเก่ง
ซ่องเล้งเก่งเก่งมังกรตัวเท่าภูเขาซ่องเล้งเก่งเก่งถุย
และคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมขอตัวไปพักผ่อนแล้วนะครับ รักทุกคนมากมายนะครับดูแลสุขภาพร่างกายและก็สุขภาพจิตใจตัวเองด้วยนะครับไปละบุยบุยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ